แท่งสารส้มขึ้นราดำเกิดจากอะไร การดับกลิ่นกายก็ดี แต่ว่าถ้าหากเรารักษาไม่ดี ก็จะทำให้เกิดปัญหาคือสารส้มแท่งขึ้นราดำเนื่องจากว่าเราเองนะครับ หลังจากใช้งานนะครับ ไม่มีการล้างซับให้แห้งครับผมและที่สำคัญครับ ชอบเก็บในห้องน้ำครับ อันนี้คือปัญหาใหญ่เลยครับ เก็บในห้องน้ำในห้องน้ำเนี่ยถึงเราจะซับล้างเรียบร้อยแล้ว แต่เราเก็บในที่ชื้นเนี่ย ตัวสารส้มมันเป็นผลึกครับ มันสามารถดูดความชื้นได้ค่อนข้างดีครับ ซึ่งในห้องน้ำเองก็หลังอาบน้ำปุ๊บก็จะมีความชื้นน้ำละอองน้ำอะไรเงี้ยทำให้ว่าสารส้มเกิดราดำได้ง่าย เพราะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เป็นอย่างดีครับเมื่อสารส้มแท่งขึ้นราดำแล้ว เราควรใช้ต่อไปไหม ผมแนะนำเลยครับว่าไม่ควรใช้ เพราะอะไรเหรอครับ ถึงแม้ว่าเราจะล้างหัวออกได้ เราก็ไม่ควรใช้ เพราะเนื่องจากว่าเวลาที่เราใช้แท่งสารส้มเนี่ย เราไม่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นหรอกครับว่าแท่งสารส้มนั้นยังเกลี้ยงหรือมนเหมือนเดิม เวลาที่ถูไปปุ๊บเนี่ย ย่อมทำให้เกิดบาดแผลใต้วงแขนครับ และแน่นอนครับ เมื่อมีเชื้อราบริเวณแท่งสารส้มแล้ว เมื่อเอาไปถูกับใต้วงแขน ซึ่งมีแผลซึ่งเรามองไม่เห็น เกิดอะไรครับ ติดเชื้อครับ เมื่อติดเชื้อผมจะบอกเลยครับว่า สี่สิบ บาทก็เลี่ยงได้ครับ ดังนั้นใครที่แท่งสารส้มเป็นราดำแล้ว ผมแนะนำเลยครับ ไม่ให้ใช้ต่อครับ ซื้อแท่งใหม่ครับ ดีที่สุด